สวัสดีค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ร่วมกับกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสงขลา และภาคีเครือข่าย ลงพื้นที่อำเภอระโนด และอำเภอจะนะ มอบบ้านสร้างสุขชุมชน ในโครงการ ปรับสภาพที่อยู่อาศัยให้กับคนพิการ ผู้สูงอายุติดเตียง และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำโดย นายบุญเลิศ พันนารายณ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขาว นายสหัส ฐานะพันธ์ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขาว และว่าที่ร้อยตรีไกรธนู แคล้วธนง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เขตอำเภอระโนด
นั่นแหละเนี่ยทำห้องนี่เหรือก็ห้องน้ำ
ลงพื้นที่ในเขตอำเภอระโนด มอบบ้านสร้างสุขชุมชนจำนวน เก้า หลังคาเรือน การนี้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้กลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ให้สามารถดำรงชีวิตในที่อยู่อาศัยได้อย่างสะดวก รวมถึงมีความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดี
ได้
เขตอำเภอจะนะ นำโดย นายเสรี เหลาเหม สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เขตหนึ่ง อำเภอจะนะ นายบุญลาภ ชำนาญวารี รองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านนา นายอริทัศน์ ทองเพชร ประธานสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เขตสอง อำเภอจะนะ นายสมยศ สิริพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำขาว นางสาวศศิธร ณ นคร ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคู และนายอาหมัด หนิเหม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแค มอบบ้านสร้างสุขชุมชน จำนวน เจ็ด หลังคาเรือน จากการลงพื้นที่ปรับสภาพที่อยู่อาศัยในครั้งนี้ ผู้ที่ได้รับต่างมีความรู้สึกยินดีและขอบคุณเป็นอย่างมาก
ภูมิใจที่สุดเลย
ภูมิใจภูมิใจนะคะภูมิใจที่สุดเลย
เราเราถ่ายรูปครับเรา
นายอาริทัศน์ ทองเพชร ประธานสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา
ขอบคุณ ทุกทุกท่าน
เขต สอง อำเภอจะนะ
ที่มาช่วยเหลือ ครั้งนี้ ขอให้ทุกคน มีสุข อย่าได้ไม่ทุกข์ ต่างๆนับแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะตั้งใจ รักษา ขอขอบคุณ ทุกท่าน ที่มาช่วยเหลือ ครั้งนี้ ขอให้สิ้นทุกข์สุขสม เหมือนตัวกับผม ให้พร
เลยครับเชิญเลย คนสัมภาษณ์ทั้งหน่อย
จากการลงพื้นที่ปรับสภาพที่อยู่อาศัยในครั้งนี้ ผู้ที่ได้รับต่างมีความรู้สึกยินดีและขอบคุณเป็นอย่างมาก
ขอขอบคุณหลายๆรู้สึกยังไงมั่งคะเขาปรับสภาพบ้านให้
ดี
ดี
ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามเจตนารมณ์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาในการพัฒนา โดยเน้นที่การเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ภายใต้แนวคิด ประชารัฐ โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และสอดคล้องกับนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา รวมพลัง ร่วมสร้างสุขชุมชน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา